เราเป็นทุกคนดิน
รถ
เรามาทุกดิน
รถอะไร
รถบรรทุกขนดิน
รถอะไรอีก เห็นที่ไหนอ่ะ ฮะ อาลุงไปไหนนี่
ฮะ
อาลุงไปไหนคะ
ให้หมู
เออ
ให้ ให้ข้าวหมู
วอมีหมูเยอะไหม
อยู่
กี่ตัว
หมดเลย
เอาหมดเลย แล้วหมูอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่ละ
บอก
เต็มเลย
ขายไหม ขายไหม
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายแล้วไก่น่ะขายไหม
ไม่ขาย
ฮะ
อีกอันหนึ่งขายแหละ
อะไรขายอะไร
ไก่
อ๋อไก่ขาย
ขายไก่
แล้วข้าวน่ะขายไหมข้าว
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายนะ
สีก็เฉยเฉย
ฮะ
เฉยเฉย
สีเฉยๆไม่ขาย อ๋อ ขายกี่บาท
ฮะ
ขายกี่บาท
สามบาทสี่บาท
โอ้สามบาทสี่บาท ทำไมขายแพงแท้ แล้วขายอะไรอีกวัวน่ะขายไหมวัว
ไม่แล้ว
ฮะ
ไม่ขาย
และไอ้เพชรล่ะ
ไม่ขาย
ไอ้เพชรมันอยู่ที่ไหน
เลย
ใครเอาไป
ฮะ
ใครเอาไอ้เพชรไป
ฮะ
ไอ้เพชรน่ะ
ตา
เหรอ ไอ้พายุล่ะ
ไม่
กลัว
หาย
ฮะ
หาย
กลัวไหมกลัวไหม
ไม่ มันไม่ก็มีมีอยู่ในคอก สวัสดี
แม่อยากได้ข้าวน่ะข้าวขายไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
ทำไมไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
เอาให้แต่แม่
เอาเอามาให้แต่แม่เออเอามาให้แม่ได้เด้อ สองกิโลเด้อ เด้อ สีเฉยๆไม่ขายนะ
นี่ รถขนอ้อยมากับไม่เข้า ฮ่ารถดำ ฮ่า อีรถดำ รถดำ
รถดำอะไร
รถดำใหญ่
บอก น้าแบงค์น่ะไปทำงานที่ไหน
ที่บุรีรัมย์
โนอีนาบุรีรัมย์
ไกลไกลนะ
โอ้ไกลๆเลยบ่ โอโต
โอ้เคยไปไหม
โอเคยไปไหม
ไป ไป
บ่
ตรงไหนตรงที่โอ้อ้วกนะ
อืม
ใช่ไหม
ไปอีกไหม
ไป
ไปทำไม
แล้วไม่อ้วก
โอ้ไม่อ้วกแล้ว อ๋อแล้ววันนี้ทำไมถึงไม่ได้ไปโรงเรียนคะ เป็นอะไร
ครูขับไปเต้น
ครูเขาไปเต้น
ไปเต้นที่ไหน
ที่สังเกีย
ที่สังเกีย
อ๋อที่สังเกีย อ๋อ
ที่สังเกีย ใครบอกโอ้ว่าครูไปเต้น ใครบอกโอ้ฮะใครบอกว่าครูไปเต้น
ใครบอกคะ
อายาย
อายายบอกใช่บอ
ให้
คุณครูอะไรไปเต้น
ครูเป็น
หรอ
ครูปีนกับครูอะไรไปเต้น
คนแรกก็ครู เนียนเอเนียนด้วย
เออเยเนียนด้วยเออ
เยเนียนด้วย
รู้แต่ ด้วย
แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนไหมคะ พรุ่งนี้ไปเรียนไหม
ไม่
ไป
ไม่
ทำไมไม่ไป ฮะ
ครูไปเต้น
ครูเต้นเสร็จแล้ว
อืม ไม่ไปเรียน
ทำไม
ครูไม่อยู่ครูไปเต้น
ครูอยู่ครูเขาเต้นเสร็จแล้ว แหมอย่ามาตีแม่วะ
อืม
ตีแม่ทำไม
ไม่
แล้วครูเขาจะเต้นเสร็จวันไหนล่ะ
เป็นแถวนี้แหละ
เออก็เต้นเสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไปเรียนก็ถูกแล้ว
เต้นเสร็จวันนี้
ถูกไหม ทำไมถึงว่าไม่ถูก
ถ้ามันมี ถ้ามันมีปืนในมือมันยิงหัวมึงเลยนะ
ยิงหัวครู
ก็ครู ก็ยังบอกครูไม่ได้ ก็ครูเต้นเสร็จวันไหน
ยิงให้หมด
ฮะ
ยิงให้หมดเลย
โอ้นักเลงแท้ ครูครูเขาเต้นเสร็จวันไหน
นี่แหละ
วันนี้เออวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเรียนสิ
ไป
ใช่ไหม
ไปกวด
เออไปทุกวัน เนาะ
เมื่อเช้าลงโฟมันร้อง
คันนี้งามเว้ย
ใครร้องนะ
ทรงสวยเว้ย
น้องโฟม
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 ทำไมถึงว่าน้องโฟมมันร้อง
แล้วผมร้องอยากหายาย
น้องไอเมดล่ะ
ไม่
ไม่เคยร้องเลยนะ
น้องโฟมเคยร้อง
หรอ
โกหก
และเมดล่ะเคยร้องไหม
อีนิ้งเนี่ย
อีหนิงแหละ
โกหก
นาหนิงไม่ใช่อีหนิง
นาหนิง
โกหกไอ้แม่ชอบโกหก
ถ้าใครถ้าใครดื้อแม่ให้ลงจากรถตอนนี้เลยนะ
นี่แน่ นี่ดื้อ
นี่เองคู่ควรกับเองน้ำพริกนรก
ถ้าใครดื้อนะแม่จะให้ลงจากรถเดี๋ยวนี้เลยแม่จะให้เดินกลับบ้าน โอเค โอเคไหม
ใส่นิ้งนี่
ไอเมธน่ะ
นิ้งเลย
ไอเมธน่ะดื้อจังเลย
ไอ้นิ้ง
พูดก็ไม่เพราะ
จริงเองจริงเองนั่นแหละ
ตดมึงละ มันตดมึงอะ จะพ่วง
พูดก็ไม่เพราะ ดื้อก็ดื้อ
จะพ่วง
เอาแต่ใจตัวเอง
จะพ่วง
ใช่ไหมไอเมธน่ะ ฮะ
รถไฟรถพ่วงมั้ง ตามมาจอดนี่ รถไฟรถพ่วงมั้งเนี่ยไม่จอด